กินได้เหรอ
เอาแล้วไง
คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน ไปตามพ่อตามแม่มาดูเลย ไป
นี่ครับ ตอนเนี้ย ผมได้แอบถ่ายไว้ เกนจะไม่รู้ว่าผมจะพาไปไหน กินอะไร เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ว่าเขาจะกินได้ไหม นะครับ เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกัน ถ้าพร้อมแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดกล้องไว้ก่อน เกน พร้อมแล้ว
ฮะ
อาหารพร้อมแล้ว
กินข้าวเหรอ
ใช่ใช่
ไปดิ
เร็วดิ
อ้าวแล้วถ่ายทำไม
ถ่ายไหนไฟ ก็ใช้แค่แฟลช
ไปไปหิวข้าว
เกนเสร็จแล้วเกน มา
อะไรอ่ะ
อ้าว ก็เนี่ยแหละอาหาร
อาหารอะไร
ก็เนี่ยหิวข้าวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ข้าวเหรอ
ใช่ใช่ นั่ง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 ก่อน โอ้ย
อันไหนข้าวอ่ะ
ไม่ก็ไม่มีไง
อ้าว หิวข้าว กินไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่เขากินให้ดู เนี่ยแบบเนี้ย เฮ้ย ขนลุกอะไรปวดเยี่ยวเหรอ
กินได้เหรอ
เอ้าก็เนี่ยพี่เขายังเคี้ยวกับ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 อยู่เลย อ่ะลองดู อย่าเล็งนาน ไม่ตาย
เอาอะไรกินวะเนี่ย
เฮ้ยกลัวไม่ไหวแล้วเนี่ยเฮ้ยหลบหลบ เอาแล้วไง เรียบร้อย เฮ้ยแพ้เปล่าวะ เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ ข้างหลัง เดี๋ยวก่อนจะรีบกันไปไหนจะไปกินข้าวเลย
ไม่เอา
อะไรวะ
เอาไม่รู้